โอเคเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมใน ARNIE TH นะครับผมนะ
อ่าฮะ โอเค ไม่ กูคือ Pixie THI เฮียซูมเกิน <laughs> เฮีย เออนะ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในกับเกม Roblox Map The Intruder นั่นเองครับนะ เออหรือก็คือผู้บุกรุกนั่นเองmap นี้ก็จะเป็น map แนว Horror นั่นเองนะครับนะ เออ เป็น map แนวคล้ายๆเกม ไฟ อะไรวะ Friday at Freddy หรือเคียอะไรนั่นแหละ เออ แต่กูจะจำได้ว่ามันคือตัวย่อFNAF นั่นเองนะ เออ เกมมันคล้ายๆกันเลยนะครับนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมผีกันอีกแล้วนะครับนะ เกมผี เอ้ยไม่ใช่นะครับ <laughs> เออ ซึ่งจริงๆอ่ะคลิปเนี้ยผมกะจะตั้งใจจะเล่น map All Star Tower Defense นะครับนะ มีคนขอให้เล่นนั่นเอง อ่าฮะ แต่ว่าพอกูกดอัดปุ๊บใช่ไหมนั่นแหละเกมแม่งค้างค้างกระตุกกระตุกจนกูเล่นไม่ได้นะ จริงๆกูก็คอมเมนต์ตอบกลับไปแล้วแหละ ตอบกลับไปเมื่อกี้นี่เองนะ ถามว่ากูอัดคลิปตอนไหนเหรอ ดึกอีกแล้ว 5 ทุ่ม 30เลยตอนนี้นะครับนะ ซึ่งนั่นแหละ <laughs> เล่นตอนกลางคืน มันเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะมาเล่นเกมผีกันนั่นเอง โดยคร่าวๆ map นี้ก็คือมันจะมีอยู่3โหมดด้วยกันนะครับนะ <coughs> ก็คือมี ด่านบ้านด่านตึกนะครับนะ แล้วก็ด่านเหมืองนั่นเอง ซึ่ง ก็ถ้ามีโอกาสมีคลิปต่อๆไปทำเป็น EP แบบแต่ละตอนต่อไปเนี่ยครับนะก็จะเล่นให้ครบทุกด่านนั่นเองนะ นะ โอเค แต่ก็ไม่การันตีนะว่าจะเล่นผ่าน คือมี2ด่านแน่นอนนะครับนะ ด่านบ้านกับด่านตึกอะที่กูเล่นผ่านอยู่แล้วนะครับนะ เออ แต่ไอ้ด่านเหมืองเนี่ย เหมืองใต้ดินกูยังไม่ผ่านเลย เออ เล่นยากชิบหายนะครับนะ เนี่ย ตอนนี้ผมเข้ามา4คนนะครับนะ เออ หมายถึงไอ้ห้องเนี้ยนะ มันรับรองได้4คนที่ผมเข้ามาเนี่ย แต่แม่ง ไอ้เหี้ย ไม่มีคนจะมาเล่นกับกูจริงดิ อ่ะ เดี๋ยวกูเข้ากับคนนี้ก็ได้วะ อ๋อ นี่ จะเต็มแล้ว ขออีกคนหนึ่งเร็ว นี่ จ <laughs> ริงๆ กูว่าน่ากลัวกูน่ากลัวกว่าผีอีกนะ เออ <coughs> map นี้ก็เป็น map ที่ดี แล้วก็เล่นสนุกดีนะครับนะ เออ ไม่ยากนะ เออ ถ้าเล่นด่านบ้านเนี่ย ด่านบ้านกับด่านตึกเนี่ยเล่นง่ายมากครับนะ ผมผ่านบ่อยแล้วอะ อย่าเรียกว่าผ่านบ่อยเลย เล่นเป็นปุ๊บคือรู้วิธีเล่นทุกอย่างคือแบบ จะเล่นกีตาร์ก็คือผ่านหมดอะ จริงๆมันไม่มีเลือกความยากนะครับนะ เออ มีระดับง่าย ยากแล้วก็โหมดฝันร้ายอะไรเงี้ยครับนะ ซึ่งยากกับฝันร้ายเนี่ยกูยังไม่เคยเล่นผ่านเลย เออนะ บอกง่ายไว้ก่อนเพราะกูเล่นโหมดง่ายผ่านเลยนะ แต่จริงๆมันเป็นการโหวตนั่นเองครับนะ เออ เนี่ย ทุกคนก็จะเล่นโหมดง่ายกันนะ คือมันสนุกไงโหมดง่ายอ่ะ โหมดอื่นมันยากมันก็ไม่ได้แลดูยากขนาดนั้นนะ แต่ก็คือแบบมันเล่นโหมดง่ายมันดูสนุกดีนะครับนะ เออ ชอบความง่ายไว้ก่อนนั่นเอง นะ นี่เริ่มมานะครับนะ จริงๆโหมดง่ายเนี่ยเล่นผ่านคนเดียวก็ยังเล่นคนเดียวก็ยังผ่านได้นะครับนะนี่ เดี๋ยวเราต้องรับโทรศัพท์ ปุ๊บ จะมีคนแบบเป็นเจ้าหน้าที่นะครับนะโทรมาเตือนเราว่ามีคนมา จะเป็นผู้บุกรุกนั่นเองครับนะมาบุกบ้าน อันนี้คือกล้องวงจรปิดนั่นเองนะครับนะที่ตั้งอยู่แถวรอบรอบบ้านเราเนี่ยนั่นเอง นะ ก็นี่ไง นี่นะครับนะ นี่คือเงาของฆาตกรนั่นเองนะ มันก็จะเกมนี้มันก็จะแลดูหลอนๆหน่อยนะครับนะ มันคล้ายกับเกม FNAF ที่มันดูกล้องเนี่ยแหละนะครับนะ แล้วก็ผีมันก็จะ warp ไปกล้องอื่นนั่นเอง เฮ้ย นี่ไงมัน warp แล้ว แต่ผมพอจะจับจุดเกมได้นะครับนะ pattern เกมว่าแบบผีมันจะไปจุดไหนก่อน โอ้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 ไฟดับไฟดับ นี่นะครับนะ ถ้าไฟดับเราจะดูกล้องไม่ได้ เราต้องไปหยิบฟิวส์ข้างหลังบ้านนะครับนะ แล้วก็มา นี่หยิบตรงกล่องนี้ แล้วก็เอาไปใส่ใหม่นั่นเองนะครับนะ ไฟสว่างแล้วเพื่อน ดูกล้องได้ มันอยู่ไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เราต้องหามันให้เจอด้วยนะครับนะ ไม่เจอก็ซวยอะ่ะ อยู่กล้องไหนวะ แล้วก็ต้องคอยรับโทรศัพท์ด้วยนะครับนะ ถ้าเพื่อนรับแล้วก็ช่างมันนะครับนะ โอเค เฮ้ย มึงอยู่กล้องไหนเนี่ย ไอผีเวร กูต้องมั่นใจว่ากูจะเห็นตัวมันนะ นี่ไง โอ้โหเหี้ยเต็มตากูเลยอยู่กล้อง4นะครับนะ มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะเกมเนี่ย ถ้าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วรู้สึกกลัวก็อาจจะคิดไปเองนะครับนะ เกมนี้มันเล่นง่ายจริง แค่เราดูกล้อง สังเกตที่ด้านซ้ายล่างนะครับนะ ความวิตกกังวลกับการรับรู้เนี่ย มันแบบเราอยากให้มันถึง 100%นะ ถ้า 100%คือเราตายนั่นเองนะ ฆาตกรก็จับเรา เฮ้ย กล้อง3แล้วว่ะ ถ้ามันมากล้อง6นี่คือเราต้องไปปิดไฟแล้วก็ไป แอบในตู้นะครับนะ มีตู้ให้แอบอยู่ โอเคนะ อยู่กล้อง3แล้ว ไหนกล้อง6ไหมต้องดูให้แน่ชัดด้วยนะครับนะ เดี๋ยวแอบเกอร์นั่นไงมาแล้วมาแล้วเพื่อน แอบเลย แต่ก็ ถ้ามันยังไม่มากล้อง6หรือยังไม่มาใกล้เราเนี่ย ห้าม <coughs> แอบนะครับนะ ถ้าแอบแล้วเดี๋ยวความวิตกกังวลเราจะเยอะสูงนั่นเองสูงขึ้นนั่นเองนะครับนะ การดูกล้องเนี่ยทำให้เป็นการลดความวิตกกังวลนั่นเอง ส่วนไอการรับรู้เนี่ยก็คือเราต้องไปรับโทรศัพท์นั่นเองนะครับนะ เพื่อให้ความการรับรู้มันลดนั่นเอง เพื่อนมึงปิดประตูดิ เอ้าแล้ว เอ้า อ๋อไม่เพื่อนโดนฆ่านะครับนะ แต่มันจะขึ้น jump scare ในหน้าทุกคนเลย ไอ้ควายอีก2คนแม่งโง่ชิบหายเลยนะครับนะ นี่ไงฆาตกรเปิดตู้แล้ว บางครั้งมันจะมาเป็นตัวมันเองนะครับนะ บางครั้งเกมมันก็สุ่มแบบเป็นหน้าตาคนที่เป็นเพื่อนเรานั่นเองนะ อยู่ในตู้เนี่ยเราห้ามขยับนะ โอเค ฟังเสียงมันไปแล้วนะครับนะ ถ้ามันไปแล้วเนี่ย เราก็เปิดไฟได้เลยนั่นเอง เปิดไฟไว้ด้วยนะ ความวิตกกังวลจะได้ไม่เพิ่มนั่นเอง แล้วเราก็ดูกล้องต่อนั่นเองนะครับนะ ผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่าถ้ามัน 100%เนี่ย การรับรู้หรือความวิตกกังวลสักอย่างหนึ่งนะครับนะ ถ้ามัน 100% คือเราก็ตายชิบหายนั่นเองนะ ประมาณนั้นประมาณนี้ นี่คือกล้องหน้าถนนนะครับนะ กล้อง2เนี่ย ทุกกล้องอะปลอดภัยหมดนะครับนะ ยกเว้นกล้อง6กับกล้อง7นั่นเองกล้อง7นี่ผมไม่รู้มันเป็นส่วนหลังบ้านน่ะ ซึ่งมันเข้ามาทางไหนก็ไม่รู้นะ จริงๆมันจะมีทางเข้าทั้งประตูหน้าบ้านทั้ง ไอ้เหี้ยนี่มันบัง ทั้งอะไรนะ ช่องแบบช่องแบบท่อแอร์ด้วยนะครับนะ มามันน่าจะอยู่กล้องนี่ไงกล้อง4นะครับนะ
เราต้องดูให้ดีเนี่ยมันมืดมันดำนะครับ ตัวมันอะแต่ตามันสีขาวนะ
นี่เห็นไหมนั่นน่ะนั่นคือมันนะครับนะ เฮ้ยไปแล้วว่ะ กล้อง5ไหม ส่วนใหญ่ไม่ค่อยโผล่มากล้อง5เลยนะ กล้อง9ไหมล่ะกล้อง3ไหม มีไหมกล้อง3เฮ้ย เฮ้ยอ๋อโอเคเห็นอยู่โอเค ถ้ามันมากล้อง3เนี่ยส่วนใหญ่ต่อไปมันน่าจะไปกล้อง6ไม่ก็กล้อง7เอ้ยกล้อง6อะไรส่วนใหญ่แต่กล้อง7นี่น่าจะเคยอยู่มั้งครับนะ มากล้อง6เพื่อนรับโทรศัพท์หน่อยดิมันมาละ เอาเพื่อนอยู่ไหนแล้วเนี่ย กูไม่รู้อะกูแอบแล้ว เพื่อนมาดิ เอาเปิดให้ อีเจ เดี๋ยวเราแบกเองนะครับเกมเนี้ย แล้วก็รอมันมานะครับนะ
เกมเนี่ย pattern มันการเล่นมันจะเดิมๆเลยนะครับนะ
คุณผู้ชมอาจจะคิดว่ามันน่าเบื่อแต่ก็ สำหรับผมมันสนุกดีนะครับนะแบบยังไงอะ คือจริงๆเกมเขาแบบควรจะมีแบบว่าให้ทำให้มันเล่นยากขึ้นกว่านี้นะนี่รอบนี้มันมาเป็นตัวมันจริงๆนะครับนะ ห้ามขยับนะอยู่ในตู้เนี่ย รู้สึกว่าถ้าขยับแล้วแม่งจะเห็นเรานะครับนะ แล้วก็สิ่งสำคัญก่อนแอบตู้เราต้องปิดไฟตลอดนะครับนะมันจะได้ไม่เห็นเราไปยังวะน่าจะไปแล้วโอเค เพื่อนชอบแย่งเรารับโทรศัพท์จริงๆเลยวะ ช่างเถอะดูกล้องเองก็ได้วะ จำไว้เสมอนะครับนะถ้าด่านบ้านเนี่ยกล้อง2คือกล้องแรกที่มันจะไปนั่นเอง ต่อมาก็ส่วนใหญ่จะไปกล้อง1นะครับนะมันเอาง่ายมันก็เหมือนฟนาฟนั่นแหละนะ
จริงๆมันก็ไม่เหมือนกันนะ
นะ แต่ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะว่าเกมเนี้ยฆาตกรมันเป็นคนธรรมดาหรือว่าเป็นปีศาจเป็นผีนะครับนี่อยู่กล้อง1แล้ว นะ มืดๆอย่างนี้บางคนที่แบบเล่นใหม่ๆนี่อาจจะแบบไม่เห็นมันนะต้องดูดีๆนะมันจะมีลูกตา2ลูกโผล่มาอยู่ ผมว่ามันไม่เป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละแต่แค่ตัวละครเรามันน่าจะกลัวแล้วแบบแบบมันแล้วแบบประสาทหลอนไปเองนะครับนะ กล้อง5กับกล้อง9เนี่ยมันไม่ค่อยจะมาเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวมึงอยู่ไหน โอ้กล้อง3เฮ้ยทำไมรอบนี้มาไวจังวะเกรี จริงๆถ้าแบบการรับรู้เราเพิ่มขึ้นแล้วแบบเราไม่ได้ไปรับโทรศัพท์เนี่ยเพื่อนมันเป็นคนไปรับแทนให้รู้สึกว่าการรับรู้เราก็น่าจะลดลงด้วยนะเอ้ยมันมาแล้วเพื่อนนี่ไงเพื่อนน่าจะเล่นเป็นอยู่นะครับนะ เราแอบแบบ ตรงขอบที่มันจะปิดประตูหน่อยดีกว่านะครับนะเพราะความเนียนนั่นเองจริงๆเมื่อกี้กูก็ถ่ายจนแบบตอนที่เห็นหน้ามันชัดเจนนะก็ยังเนียนอยู่มันไม่เห็นนะครับนะ ฆาตกรมันแบบ มันแบบสายตามันตามันถั่วนะครับตาถั่วแต่เกมนี้นี่ก็ถ้าทำคลิปนี่ก็คือกูคงได้เล่นตาเดียวอ่ะ เอาละ รอมันไปนะครับนะ ไปแล้ว น่าจะต้องหลบอีกสักคืนหนึ่งมั้งครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คืนหนึ่งรอบหนึ่งมั้งหรือไม่ก็อีกสองรอบนะครับนะถึงจะผ่าน โอเคเกมนี้ไม่ยากครับเกมนี้ไม่ยาก นี่เป็นเหมือนเป็นการ cast เกมนี้ลงช่องครั้งแรกแล้วก็เป็นการสอนเล่นเป็นในตัวเลยนะครับนะ ดูกล้องก่อนก็ได้วะ โอ้ แล้วก็โทรมาตอนนี้เนี่ยนะกูจะรอรับ แต่กดรับโทรศัพท์มานานหน่อยโอ้โหมึงจะหันหน้าทำไมเนี่ย ตัวละครมาหันเองนะครับนะมากดรับแล้วเร็วๆรีบดูกล้องดิ <coughs> เฮ้ยไปไหนแล้วกล้องหนึ่งใช่ไหม มันซ่าว่ะเอ้ย เอ้า อย่าบอกว่าไฟดับนั่นไง ใช่ไหมกูว่าแล้วเฮ้ยทำไมรอบนี้ไฟดับสองรอบเลยวะ เอาอะเพื่อน เอ้า ไอ้เหี้ยแยกหน้าที่กูอีก เฮ้ยแล้วมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย อ๋อโอ้ผ่านแล้วครับตอนนี้ โอเค ขอบคุณมากเจ้าหน้าที่มึงไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยเอาจริงนะถ้ารู้วิธีการเล่นแล้วไอ้พวกเจ้าหน้าที่นี่แม่งไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะครับนะ กูรอดแล้วนะ โอเคนี่ The Intruder ปกแมปมันหลอนดีนะครับนะ หน้า loading หรือภาพอะไรต่างๆมันแบบสยองขวัญดีนะเกมเนี้ย <coughs> แต่ถ้าคุณรู้วิธีการเล่นก็คือคุณจะรู้สึกเฉยๆกับเกมนี้นะครับนะ แบบบางคนนะแต่กูก็ยังเล่นอยู่ทุกวันนะก็คือแบบมันแบบเล่นฆ่าเวลาได้ดีนะเกมนี้โอเคก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยครับนะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ <laughs> คลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม บ๊ายบาย
จุมมวฟ